ใช่ไหมนานแล้วนะคะ ก็35ตอนนี้หลายๆคนก็เพิ่งจะมาเห็นแล้วก็เพิ่งจะมาติดตามแต่จริงๆแล้วเลข3935เนี่ยเจ๊ปล่อยไปตั้งนานนานมากตั้งแต่เว็บยังไม่เปิดรับเจ้ามือเขายังไม่เปิดรับแทงเลยนะคะก็เดี๋ยวไลน์เนี้ยเดี๋ยวปล่อยให้2ตัวไป1หางอยากให้ทุกคนถ้าชอบ ก็เอาไปหาซื้อได้ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยเพราะว่า คิดว่าเลขเนี้ยเป็นเลขที่ชอบมากๆเลยนะคะตัวเจ๊เองชอบมากๆแล้วก็ คิดว่าน่า จะดังละนะ แต่ใบสรุปเราลงให้ในกลุ่มแล้วนะคะใบเต็มใบสรุปคือลงให้ในกลุ่มแล้วนะคะแล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มเจ๊ปักหมุดไว้ให้แล้วนะจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลย 6,400 อ่ะ ช่วยคนละอีก1แชร์เดี๋ยวเจ๊ปล่อยเลยอ่ะทุกคน นะฝากด้วยฝากแชร์นิดนึง ใบเต็มลงแล้วนะใครอยู่ในกลุ่มรีบเลยนะคะ ใบเต็มลงแล้วนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่ม น่าจะเห็นแล้วออมสินลงแล้ว นะออมสินก็ลงแล้วนะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดค่ะ บอกขอเข้ากลุ่ม VIP หน่อย นะคะ อ่ะ 7,000 ท่านสวัสดีค่ะกลุ่ม VIP กลุ่มแท้กลุ่มจริงนะคะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุด มันลงเราลงไปนานแล้วเราให้ไปนานแล้วนะคะ อยู่ในกลุ่มใบเต็มลงให้แล้วนะ ออมสินลงแล้วนะโอเคนะ ใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางเข้ากลุ่ม VIP จิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะปักหมุดไว้ให้แล้ว รับแค่รอบไม่เกินบ่ายสอง นะคะได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะทันกี่คนก็ได้แค่ไหนแค่นั้นขอรับปิดรับแค่บ่ายสองนะคะ เลขอันเยอะเนาะอันเยอะมาก อันเยอะจน ปวดหัวเลย เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าเต็มไหม แต่เมื่อกี้เช็คมันไม่เต็มนะ งวดนี้คือ เลขน่ากลัว น่ากลัวมากแต่แป๊บหนึ่งนะขอดูแป๊บหนึ่ง เพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ที่จะให้ตอนนี้มัน ไอ้เนี่ยปิดแล้วว่าน่ากลัว อ่ะ พิมพ์พร้อมเลยเดี๋ยวหนูบอกแม่เอาไปถ้าชอบตามนะไม่ชอบผ่าน นะฮะ ถ้าคุณชอบคุณตามได้เลยแต่ถ้าไม่ชอบคุณผ่านได้เลยนะเพราะว่าเลขเนี้ย ตอนเนี้ยเอาเมื่อกี้ดูแล้วยังนะยังไม่ปิดนะ อ่ะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP อยากได้ใบเต็มจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะ รับเข้ากลุ่ม VIP แค่รอบบ่าย 2 โมงนะคะ ทันคือทันไม่ทันคือไม่ทันนะ เอาแค่รอบบ่าย 2 โมงนะคะ บอกเจ๊ขอเข้ากลุ่ม VIP หน่อยค่ะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะ จิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุด ร้อนมากเลยอ่ะ 8,700 นะคะขออีกหนึ่งแชร์ ขออีกหนึ่งแชร์ค่ะ หนูขออีกหนึ่งแชร์ กลุ่มปิดรับบ่าย 2นะคะใครทันก็ทันนะคะใครอยากเข้าเข้าใครไม่อยากเข้าไม่เป็นไรค่ะอ่ะ เดี๋ยว โอ้ ขึ้นมากเลยวันนี้อ่ะ 9,000 แล้วอ่ะ อีกหนึ่งแชร์แม่ยังไงก็ได้ 10,000 เดี๋ยวเขียนก่อน กดดันมาแล้วงวดนี้กดดันบอกเลยกดดันมาก <laughs> กดดันมากเลย อ่ะ 1,800 แชร์เองแม่อ่ะ อีกหนึ่งแชร์หนูขอให้แค่หนึ่งแชร์แตะหมื่นไปเลยอ้าวเร็วหนูเขียนให้นะ เอาเขียนใส่กระดาษเล็กๆพอ อ่ะ เร็ว เข้ากลุ่มแนวทางเข้ากลุ่ม VIP นะคะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดรับเพียงแค่รอบบ่าย 2เท่านั้นนะคะใครทันคือทันใครเข้าทันคือทันนะใครไม่ทันไม่เป็นไรนะรอบหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดกลุ่มใหม่เดี๋ยวเปิดกลุ่มเพิ่มก่อน น่าจะเต็มแล้ว ใบเต็มลงให้ในกลุ่มแล้วเดี๋ยวแต่รอบเนี้ยแต่ไลฟ์เนี้ยจะปล่อยแค่อ่ะสวัสดี 10,000 ท่านนะคะอ่ะ พิมพ์พร้อมนะ เอาแค่นี้แหละอ่ะ 10,000 พอ capture ค่ะ อ่ะเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะ อ่ะเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะคะ 10,000 คน ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะ จิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุด ใบเต็มลงแล้วนะคะ จะอ่ะเดี๋ยวลงให้ในกลุ่มเดี๋ยวให้มินลงอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเปิดกลุ่มเพิ่มก่อน เห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะ เต็มแน่เชื่อหนู เลขนี้ดัง แต่ตอนนี้เช็คแล้วยังนะ ตอนนี้เช็คแล้วคือยัง ตอนนี้เช็คแล้วคือยังนะ อ่ะพิมพ์เลยค่ะชอบตามไม่ชอบผ่าน ตัวนี้หนูชอบมาก มันเนื่องด้วยมาจาก35 35มันดังแล้วก็ตัวหนูอะชอบ35หนูกลัวมันลด หนูกลัวมันลดนะคะ25ค่ะ ใคร capture พิมพ์25ขึ้นมาให้ด้วยนะคะ ขอเข้ากลุ่มหน่อยค่ะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุด กลุ่ม VIP กลุ่มแท้แน่นอนนะคะชื่อไลน์จะเป็นชื่อไลน์ว่าเจ๊ฟองเบียร์เลขเด็ดนะคะ ทันคือทันนะรอบบ่ายสองนะคะกลุ่มปิดรับรอบแค่รอบบ่ายสองนะคะใบเต็มลงแล้วในกลุ่ม นะคะใบเต็มลงแล้วในกลุ่ม ใครทันคือทันใครไม่ทันไม่เป็นไรนะเอาไว้รอบหน้านะคะติดตามได้ไปก่อนนะ อ่ะจิ้มลิงก์ไลน์เลยค่ะถ้าอยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ไลน์นะคะใครอยากเข้าเข้าไม่เข้าไม่บังคับนะคะไม่ซีเรียสนะคะ โอเคนะกดแชร์แล้ว เต็ม ฉันไม่อยากปล่อยเลขเลยปล่อยเลขเดี๋ยวเอาไปเต็มไปเต็มไปเต็มไปอั้นเดี๋ยวเอาไปอั้นไปอั้นนะฮะ เตรียมค่ะ25ค่ะแม่รวยๆค่ะ โชคดีค่ะโชคดี ใครเข้าเข้านะ ตอนนี้แอดมินกำลังไล่ดึงไล่ตอบเข้ากลุ่มนะคะใครจะเข้ากลุ่มนะคะ ตอบช้าหน่อยขออภัยเริ่มอั้นแล้วค่ะเหรอ นี่เมื่อกี้เช็คแล้วนะยังนะเธอฉันไม่ก่อนฉันให้นี่ฉันไปเช็คมาแล้วนะยังนะ มันไวขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ทุกคนมันไวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้มันไวขนาดนั้นเลยเหรอ25ชอบมากชอบ35 25เนี่ยงวดเนี้ยชอบ ไม่รู้เป็นชอบอะไรชอบมาก นะฮะคือมันไม่รู้อะชอบนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันรัฐบาล เดี๋ยวงวดนี้มีเลขพิเศษให้ นะฮะ แต่อยู่ในกลุ่มเจ๊จะลงให้ก่อนอย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวใครที่อยู่ในกลุ่ม79โอ้ร้อน อ่ะรวยๆโชคดีค่ะแม่เหลือ70เองเธอไวมากขนาดนั้นเลยเหรอ เธอขนาดนั้นเลยเหรอ ไวขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆไวขนาดนั้นเลยเหรอ มันไวขนาดเมื่อกี้ดูยังไม่มีนะ อันนี้เว็บที่เจเช็คก็คือจะเป็น อันดับต้นๆของประเทศเลยนะฮะ ยัง อย่าอั้นเนอะให้คนก็ถูกเต็มๆมั่ง วันนี้มีนอยไหมมีจ้า นะฮะมีทุกวันค่ะฮานอยมีทุกวันนะจ๊ะ ในกลุ่มปังปุริเยมากมายไก่กอง ชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะให้เป็นเพียงแนวทางไม่สามารถตรัสรู้ได้นะคะว่ามันจะออกไหมแต่เราเล่นกันเพื่อความสนุกสนานนะจ๊ะอย่าซีเรียสนะอย่าดราม่านะ ถ้าคุณชอบคุณตามได้เลยถ้าคุณไม่ชอบคุณผ่านได้เลยจ้ะ นะฮะทุกคนผ่านได้เลยนะผ่านได้เลย เจไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะฮะอ่ะขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะ มาเพียงแค่นี้จริงๆไม่ลีลาเลยให้เลยให้เลยให้เลย นะฮะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ปักหมุดไว้ให้แล้วทันคือทันก่อนบ่าย 2นะคะตอนนี้แอดมินกำลังเปิดกลุ่มเพิ่มนะคะ อ่ะโอเคใครทันคือทันนะ โอเคนะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูอย่าว่าแบบ เมื่อกี้ก็ซื้อ ว่าซื้อจริงปะเดี๋ยว ชอบจริงๆบดอูเดก็ เดี๋ยวจะหาว่า คอยบริซื้อ นะมีแค่นี้จริงๆว่ะเมื่อกี้อ่ะ มันก็จะเป็นนี้เลย35ลวดเลยสวยไหม35สวยนะ แต่เมื่อกี้หาซื้อ25ไม่มีอ่ะ มีแต่52 งวดนี้วิ่งรูด2กับ9ค่ะ รัฐบาลวิ่งรูด2กับ9เฮ้ย2กับ3พูดผิด รัฐบาลงวดนี้วิ่งรูด2กับ3นะคะพูดผิด2กับ3 2กับ3นะคะ บอกใบแล้วใบแล้วใบแค่นี้แหละเดี๋ยวตัวเจาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน2กับ3นะคะรัฐบาลงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่2กับ3อาจจะไม่ค่อย สูงเท่าไหร่หรอก กลุ่ม VP ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ใครอยากเข้าเข้าเลยจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะ ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ทันคือทันไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ เนาะอันเยอะมากคนเนี้ย หาเลขประจักษ์ใจยากเหลือเกินอันจะเหลือเกินอ่ะ โอเคทุกคนโชคดีนะคะขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ เดี๋ยวไปช่วยตอบนะคะขอให้คนโชคดีค่ะ